สวัสดี นักเรียน ทีนี้เปิดไปหน้าแรกแบบทดสอบก่อนเรียน ทำลงไป ทำลงไปในนี้นะมันจะมีกระดาษคำตอบให้อยู่ อ่ะเสร็จแล้วดูกิจกรรมที่สองจุดหนึ่ง กิจกรรมที่สองจุดหนึ่ง เขาให้ทำ อะไรคะอ่านคำชี้แจงแล้วก็วิธีทำ อ่ะอ่านวิธีทำในหน้าที่สองเอาหน้าที่สี่ วิธีทำเขาให้สืบค้นข้อมูล และบันทึกผลลงไปในนี้ในหน้าที่ห้า อ่ะเปิดไปหน้าที่ห้า สืบค้นเสร็จแล้วก็ มาบันทึกลงในหน้าที่ห้า ทำ สืบค้นช่วยกัน แต่ว่าใบกิจกรรมต้องทำทุกคน ลอกกันไม่ได้ แต่ช่วยกันสืบค้นได้ อ้าวหัวข้อที่จะให้สืบค้นมีการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่าย ในหนังสือมีในหน้าที่ แปดสิบแปด หัวข้อที่สองส่วนประกอบของวงจรและหน้าที่แต่ละส่วนประกอบ ในหน้าที่แปดสิบแปดมีให้หมดเลย หัวข้อที่สามการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายในลักษณะปิดและเปิดเป็นยังไง หน้าที่แปดสิบแปด แปดสิบเก้าให้สืบค้นหน้ สองหน้านี้ ถ้าใครไม่อยากสืบค้นในหนังสือสามารถสืบค้นในอินเทอร์เน็ตได้ อ่ะทีนี้กลุ่มไหนเสร็จแล้ว อ่ะจะให้ครูจะเปิดคลิปวิดีโอให้ดูก่อน มีดนตรีห้ามเล่น อ่ะดูทีนี้ดูอุปกรณ์เขามีอะไรบ้าง
หนึ่ง หลอดนะคะ
มีถ่านไฟฉายมี
สองสายไฟนะคะ
สายไฟ
และสามหลอดไฟค่ะ เราจะมาแนะนำนะคะว่า
อ่ะทีนี้ทุกกลุ่มดู
เราได้ต่อไฟไปนะคะ
เราจะได้ทดลองแบบนี้นะอ่ะดูก่อนว่าเขาต่อยังไง
ที่เป็นถ่านไฟฉายนะคะใส่ลงในหลอดถ่านเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาเริ่มต่อนะคะ จากด้านที่เป็นขั้วบวกนะคะ เราใส่ไฟนะคะสองสีคือสีแดงกับสีดำ สีแดงนะคะเราจะแทนเป็นขั้วบวก ส่วนสีดำนะคะเราจะแทนเป็นขั้วลบนะคะ ทีนี้เราจะเริ่มต้นตั้งแต่การเริ่มจากถ่านไฟฉายทางขั้วบวกนะคะ เราจะโยงมาที่เป็นไฟด้านสีแดงนะคะ มาต่อกับทางขั้วบวก แล้วก็มาเสียบทางด้านที่
ออกจากห้องไป
เป็น
สองคนน่ะ
จุดสีแดงตรงนี้นะคะ อ่า เราจะเห็นว่าตอนนี้ไฟยังไม่ติดนะคะ ทีนี้เรามาต่อจากขั้วลบมาเป็นขั้วลบนะคะ ตรงนี้ อ่า ทีนี้คุณครูจะลองเสียบหลอดจากถ่านไฟฉายด้านที่เป็นขั้วลบนะคะ เสียบเข้าไป อ่า ทีนี้เราจะเห็นว่าตอนนี้ไฟ สว่างแล้วนะคะ มีไฟสว่างแล้วนะคะ เพราะ ว่ากระแสไฟ
อ่าโอเค อ่ะทีนี้กลุ่มไหนที่ทำสองจุดหนึ่งเสร็จแล้วออกมารับอุปกรณ์ ใช่ อันนี้เป็นงานกลุ่ม เสร็จหรือยัง สองจุดหนึ่งเสร็จหรือยัง เอาไปวางไว้โต๊ะใครที่อยากเอามาวางไว้ตรงนี้ ข้อที่สามอยู่ในหน้าแปดสิบเก้า เสร็จหรือยังสองจุดหนึ่งเสร็จหรือยัง ถ้าเสร็จแล้วก็มาเอาอุปกรณ์ ไปเอา ใบติดตามดูก่อน อากลุ่มไหนเสร็จแล้ว ออกมานำเสนอให้เพื่อนดูซิ ออกมานำเสนอ ออกมานำเสนอว่าเมื่อเต่าพบน้อง สมาชิกกลุ่มออกมา สมาชิกกลุ่มออกมาค่ะ อาทีนี้เพื่อนใน ห้องฟัง ฟังเพื่อนจะนำเสนอ เอาโอเค แนะนำตัวแล้วก็นำเสนอ
กระแสไฟฟ้าภาคต่อโคมทำให้หลอดไฟสว่าง แต่ถ้าต่อแค่สายเดียวไว้
กลุ่มอุปกรณ์เสร็จหรือยัง เอาเสร็จแล้วมา เอาอุปกรณ์มาคืนด้วย
บันทึกการไหลของโคมไฟฟ้า ของไฟ ของไฟฟ้า
ตัวแม่
ต่อ ในหลอดไฟ รายงานผลลัพธ์ขอจบเพียงเท่านี้
โอเค เอากลุ่มนี้กลับเข้าที่ค่ะ วง จรไฟฟ้าเป็นเส้นทางที่กระแสไฟฟ้า ไหล มาจากแหล่งกำเนิดใช่ไหม อ่าทีนี้ ส่วนประกอบมีอะไรบ้างสามอย่าง แหล่งกำเนิด สายไฟ แล้วก็อุปกรณ์ อ่าทีนี้ที่เราทดลองไป แหล่งกำเนิดของเราคืออะไรคะ อันที่เราทดลองไปแหล่งกำเนิดของเราคือ อาวีเสร็จก่อนค่ะวี หวีเสร็จก่อน อ่าทีนี้แหล่งกำเนิดไฟฟ้าของเราคืออะไร ถ่านไฟฉายใช่ไหมคะ สายไฟล่ะ สายไฟของเราคือ แหล่งไหล สายไฟตัวสุดท้ายคืออุปกรณ์ไฟฟ้า นั่นเอง แสดงว่าสิ่งที่เราลงไปสามอย่างนี้ครบไหม ส่วนประกอบครบไหม ครบ ถ้าเราถอด สายไฟออกเส้นใดเส้นหนึ่งเป็นยังไง เราจะพบว่าเมื่อเราต่อวงจรไฟฟ้าครบวงจร จะทำให้หลอดไฟเป็นยังไงคะ สว่าง แต่เมื่อเราต่อวงจรไฟฟ้าไม่ครบวงจร จะทำให้ หลอดไฟฟ้า ไม่สว่างนั่นเอง โอเค ภาพนี้พอแค่นี้ค่ะ หัวหน้าบอก หัวหน้า อาทีนี้สามอันดับแรกที่ทำแบบทดสอบมารับ สามอันดับแรก มีใครบ้าง สามคนใช่ไหมเราอันดับไหน เราอันดับสอง อันนี้อันดับสาม อันดับหนึ่งเหรอ อ่ะ ใครอันดับหนึ่ง ได้สองไป ไม่ใช่ เราไม่ได้เล่น ไม่ใช่เหรอ อ่ะทีนี้เอาแบบเอาใบกิจกรรมมาส่ง อ่ะ เอาใบกิจกรรมมาส่งหน่อย